สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมช่อง YouTube คนสองเลนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวหาเลาะยิงปลาแถวแม่น้ำนะครับ แม่น้ำนครนายก แล้วก็จะไปแถวคลองที่มันเลียบแม่น้ำครับ แถวเข็มทองแล้วก็ จะไปดูแถวคลอง 21 ด้วยนะครับ ได้ข่าวว่าเมื่อคืนปลามันน็อกแต่ผมไม่ได้ไปนะครับ ก็เลย เตรียมตัวออกไปเช้าครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันนะครับเผื่อว่าจะหมานตอนเช้าครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงหมายแล้วนะครับ มาถึงหมายแรกคือคลองเข็มทองนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองปีนต้นไม้ขึ้นไปดูนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่า เพราะว่าคลองนี้ก็มีปลาดีๆเยอะนะครับ เป็นพวกปลากระพงปลาขาวปลา มีหลายปลานะครับ <laughs> เดี๋ยวลองติดตามดูนะครับว่าจะมีปลาอะไรให้เรายิงบ้างครับผม นานๆทีนะครับ ผมจะได้ขึ้นต้นไม้นะครับ <laughs> ก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อย ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ข้างล่างก็มองไม่เห็นนะ
เดี๋ยวนะ ปืนวางไหนวะเนี่ยโดน โอ้ โอ้ โอ้เฮีย เฮ้ยปลาอะไรวะ ไม่รู้ปลาอะไรมันล่องมาใต้น้ำนะ ไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไร แรงดีด้วย น่าจะตัวโตอยู่ครับ แต่จะเอาขึ้นยังไงแค่นั้นโอ้ปากกาโอ้ เอาขึ้นยังไงวะเนี่ยทีนี้ ติดอะไรเนี่ยอยู่ได้ปะวะ ขึ้นได้ปะวะ เฮ้ยจะขาดแล้ว เนื้อจะขาดเย็ดเข้ เอาไงดีวะ เดี๋ยวเนื้อจะขาด <laughs> เฮ้ย เอาไงวะ อย่าขาดนะอย่าขาดนะ อย่าขาดนะ เนื้อจะขาดเกี่ยวตรงนี้ก่อน <laughs> อึ๊บ เกี่ยวตรงนี้ก่อน เนื้อจะขาดเนื้อจะขาด เฮ้ยปืนไม่จะร่วง จะถึงอยู่แล้วจะถึงมืออยู่แล้วอย่าขาดนะ ตัวหนุ่ยอยู่ไหน ตัวหนุ่ย
นี่ สายช่วย
เดี๋ยวนะ จะเคลี้ยงไปตัวหนุ่ยจับได้เร็วๆเลยนะ โอ้เกือบขาดเนื้อเกือบขาด ปากกา จะเคลี้ยงไปแล้วนะเดี๋ยว หาที่จับก่อนเดี๋ยวเคลี้ยงไปเดี๋ยวร่วง ฮึบเร็วๆ ล่องมาใต้น้ำดำๆนะไม่รู้ปลาอะไร ยิงไว้ก่อน หายเลย หายไปไหนวะ โอ้ยโด เฮ้ยโดนวะสายวิ่งวะ เหมือนจะโดน เฮ้ยเหมือนจะโดนวะสายวิ่งแล้วโดนโดนโดน สายวิ่งแล้วโดนโดนโดนผมว่าไอโดนะเมื่อกี้ สายวิ่งแล้วสายวิ่งมานี่แล้ว ไอโดหรืออะไรวะดำดำ ปลาอะไรวะเฮ้ยทำไมหลวมจังวะ แต่สายวิ่งนะครับเฮ้ย ทำไมหลวมจังอะ เฮ้ย เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ วิ่งเข้ามาหาวิ่งเข้ามาข้างใน หน่อย ช่วยหน่อยปลาอะไรวะ ปลาอะไรจังหน่อย
ดูสิ
เห็นปะ โดนดีไหม เข้าดีไหม นี่ยังอยู่หนักๆอยู่นะ
เหมือนปากกาค่ะ
ปลาอะไร
ปากกาค่ะ
เข้าดีตรงเข้าตรงตัวไหม
มองไม่เห็นไม่ชัด
เนี่ย เข้าดีไหม
มันไม่ชัดอ่ะ
เนี่ย อ๋อตัวไม่ตัวเท่าไหร่สาวขึ้นเลยดีกว่า
ติด
เฮ้ยยะ ทำไงอีกวะเนี่ย
ผูกไว้ก่อน
หืม
ผูกก่อนแล้วก็เดี๋ยวหนูไปเอาไม้อะไรนั้นเขียน
ไม้อะไรเขี่ย นั่นนะ
ปิดก่อน
เอาขึ้นไม่ได้ เฮ้ยเคเฮ้ย เฮ้ยจะขึ้นละ เฮ้ยโอ้โหเกือบหายท้อง เกือบหายท้อง ขึ้นละมาแล้วของปากกา เกือบหายท้อง นี่ครับตัวเบลอ โอเค ตัวนุ้ย ปลาอยู่นี่มันไปตรงนู้นอีกตัวนึงกะจะให้แฟนเรียกให้แฟนไปเฝ้าไว้ นี่ปากกาปากกาปากกา นี่ครับ โอ้ตัวเบลอเลย ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ เฮ้ย ไม่โดนอีกเหรอวะ ไม่โดนครับ เฮ้ย โอ้โห ยิงไปก่อนไม่รู้ปลาอะไร อ้าว มันติดอีกแล้วโอ้โห ชอบพันนะ ปลาอะไรวะ ปลากาอีกแล้ว ปลากาอีกแล้ววันนี้ โอ้ วันนี้หมานแต่ปลากาครับ นี่ ตัวดี อ้าวหลุด <laughs> ปากกาปากกา เทศกาลยิงปากกา <laughs> หลุดหลุด ตัวไม่โต กาตัวนี้ตัวไม่โตครับ ขึ้นมาถึงนี่แล้ว <laughs> ยังจะมีปัญหาอีกนะ ตัวนี้ไม่โตครับ เทศกาลยิงปากกา <laughs> ปากกาอีกแล้ว <laughs> โดนปะวะ โอ้โห แม่งก็อยู่ฝั่งนู้นเลย นิ่ง นิ่งนิ่งเอาไอ้เหี้ยเข้าป่าไปเลย บ้าจริง กาดำอีกแล้วนะ วันนี้รอบเหมาของกาดำนะวันนี้ <laughs> วันนี้รอบเหมากาดำอย่างเดียวเลย โดนปะวะไม่รู้ปลาอะไร ดำๆปลาขาวหรือเปล่าวะ เฮ้ยไม่โดนวะ โอ้ย เฮ้ยมันไกล ไกลเกินไกลเกิน เสียดาย ครับผมตอนนี้เราก็ มาถ่ายคลิปปิดคลิปตอนเช้านะครับเมื่อคืนมาดึกก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ <laughs> มืด นี่ครับผมมีปากกานะครับมีปากกาใหญ่ๆแล้วก็มีปลากดตัวเดียวนะครับวันนี้แล้วก็ มีปากกานี่รวมกี่แต้มมา7แต้มนะครับแล้วก็ มีปลากดตัวหนึ่งแล้วก็มีกุ้งอีกเกือบ10ตัวได้มั้งครับแต่ว่ากุ้งเอาไปใส่ตู้ฟรีซไว้แล้วไม่ได้ทำนี่ครับผมผลงานของเราวันนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับคนสองเลสวัสดีครับ